กราบสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็สิมาผัดบักอึใส่ไข่เนาะพี่น้องเนาะ หรือว่าฟักทองผัดไข่เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็สิเฮ็ดแบบง่ายง่ายเด้อพี่น้อง ขั้นตอนบ่ยุ่งยาก เฮ็ดแบบง่ายง่าย ผู้ใดอยากเฮ็ดนำก็เฮ็ดได้ตามในคลิปเลยพี่น้อง มื้อนี้เราก็สิเตรียมฟักทองไว้สักประมาณสามสี่ร้อยกรัมเนาะพี่น้องเนาะ หั่นปลอกให้เรียบร้อยเด้อพี่น้อง หั่นปอกเปลือกให้เรียบร้อยก็ เราก็มาเตรียมทำการผัดได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็สิตั้งน้ำมันให้เดือดแล้วก็ใส่กระเทียมลงไปผัดให้หอมจักหน่อยแล้วค่อยเอาฟักทองตามลงไปเด้อพี่น้อง ฟักทองเริ่มสุกสุกแหน่จักหน่อยก็เราเริ่มปรุงรสได้เลยพี่น้อง แต่ขั้นตอนนี้ก็สิค่อนข้างที่จะต้องเบิ่งแหน่ ก็สังเกตว่าสีฟักทองเรามันเริ่มสีออกใสใสแหน่จักหน่อย เราก็ค่อยปรุงรสปรุงหยังเด้อพี่น้อง คันมักแบบว่าแบบปรุงเร็วก็ได้บ่เป็นหยังดอก แล้วแต่ผู้ใดมักเนาะ คือว่าล่ะ สะดวกแบบใดก็ใส่แบบนั้นเนาะ ก็สังเกตเอาละกันว่าต้องเติมน้ำแหน่เด้อพี่น้องว่า เออ ให้มันมีน้ำท่วมฟักทองแหน่จักหน่อย คันน้ำบ่ท่วมเนื้อเพิ่นสิบ่สุกข้างในเดะพี่น้องเอ๋ย มันสิสุกแต่ข้างนอก ข้างในสิบ่สุก เวลาเคี้ยวไปก็สิบ่ได้รสชาติเนาะพี่น้องเนาะ เราก็ทำการตั้งไฟไปเรื่อยเรื่อยให้มันสุกถึงเนื้อในเนาะพี่น้อง เริ่มหม้อเริ่มเดือดเราก็ค่อยใส่ไข่ลงไปเด้อพี่น้อง มื้อนี้สิใส่ไปจักสองหน่วยพี่น้อง เราก็บ่ต้องคนมันเนาะ รอให้ไข่มันเริ่มสุกแหน่จักหน่อยก็ค่อยกลับไปกลับมาเอาพี่น้อง อันนี้ก็แล้ว แล้วแต่ผู้มักเนาะพี่น้อง บางคนเพิ่นก็คนคนคนตีไข่ก็เอาใส่ลงไปก็ได้ แต่ของน้องบ่ได้ตีไข่เดะ ไอ้ ใส่ลงไปเป็นฟองเสียก็แกะไปก็ค่อยตะล่อมตะล่อมเอาพี่น้อง เบิ่งเอาตามคลิปนี่ล่ะว่าน้องเฮ็ดจั่งใด คันผู้มักแบบว่า เออ มักให้เนื้อไข่แดงกับไข่ขาวผสมกันก็เฮ็ดได้คือกัน บ่ผิด บ่ผิดเด้อพี่น้อง เฮ็ดได้คือกัน อันนี้น้องก็เบิ่งเนื้อ ไอ้ ฟักทองเราเริ่มสิสุกแล้ว เราก็ค่อยชิมเบิ่งรสชาติเด้อว่าเรามักจั่งใด คันมักหวานแหน่จักหน่อยก็เติมน้ำตาลเด้อพี่น้อง คันบ่มักหวานก็บ่ต้องใส่หลาย เพราะว่าฟักทองเรามันมีความหวานในตัวของมันอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็ทำการกลับไปกลับมาคนปรับไปให้มันเข้าทั่วถึงกันเด้อพี่น้อง เมื่อเนื้อมันเข้าทั่วถึงแล้วก็ค่อยชิมเบิ่งรสชาติอีกเทื่อหนึ่งว่า เออ พอใจยังว่าสิเอารสชาติแบบใด มักแบบใดก็ใส่แบบนั้นเนาะพี่น้องเนาะ อันน้องก็สิใส่ตั้งแต่ซีอิ๊วขาวเนาะพี่น้อง ซอสปรุงรสแหน่จักหน่อยก็ใส่น้ำตาลไปแหน่จักหน่อย เพื่อให้รสชาติมันดีขึ้น อันนี้ก็เริ่มไฟเริ่มแรงเนาะ ปรับให้คั่วให้มันแห้งจักหน่อย น้องบ่มักแบบว่าน้ำมัน ให้มันต้องการแห้งแห้งนะพี่น้อง มันจั่งสิแซ่บเนาะพี่น้อง รสชาติมันจั่งเข้าถึงกระทะ ยังมีความกลิ่นไหม้ของกระทะแหน่ มันสิหอมตั่วพี่น้อง เวลาราดข้าวสวยแซ่บแซ่บเดะพี่น้องเอ๋ย อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยหน้าตาก็สิประมาณนี้พี่น้อง เป็นจั่งใดตาแซ่บบ่พี่น้อง ไปลองผัดกันเบิ่งเด้อพี่น้อง เฮ็ดง่ายง่ายจั่งซี้ล่ะ ราดข้าวสวยร้อนร้อนเด้อพี่น้อง แซ่บแซ่บ อันนี้ก็ได้ จั่งใดไผอยากลองเฮ็ดก็ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้อง เม้นต์กันมาว่าเฮ็ดคือกันบ่ จั่งใดก็ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามนำแหน่เด้อ ขอบคุณหลายหลายเด้อ